สวัสดีครับ อยู่กับผมป๊อปแป๊บบารมีหลวงพ่อพัฒน์ครับ วันนี้มีมีดหมอขนาดพกพาครับ ใส่กระเป๋าขนาดทัดรัดมาแนะนำมารีวิวครับ เป็นด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณครับ เป็นมีดหมอของหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม มารับชมด้านในกันครับผม นี่ครับ ด้านในเป็นใบสแตนเลสครับผม สวยๆครับผม เงาฟุ้งฟิงวุ้งวิงครับผม นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็เป็นวันไหลพัทยาครับผม ยังไม่อยากออกไปไหนรับร้อน วานขี่รถออกไปซื้อของครับ โอ้โห เห็นคนเล่นน้ำสงกรานต์ร้อนมาก ไม่รู้ว่าเล่นกันได้ยังไง วันนี้ผมก็ทำงานต่อไปครับ เป็นกำลังใจฮะกำลังใจให้สำหรับคนที่กลับบ้าน ไอ้กลับจากบ้านมาสู้งาน ต่างจังหวัดนะครับผม ยังไง <coughs> ผมฝากกดแลกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมครับ ยอดติดตาม หนึ่งพัน ซับ ผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน ผมจะมาแจกมีดหมอหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนปีหกหกครับจำนวนหนึ่งเล่มครับผม วันนี้ผมขอกราบสวัสดีครับผม